โอเคนะครับผมกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 25 กันยายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 26 กันยายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่าเมื่อคืนผลสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมถึงในค่ำคืนนี้นะครับจะมีฟุตบอลอะไรแข่งกันบ้างนะครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนเลยครับเมื่อคืนมีแข่ง1คู่นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับพ่ายกับทางด้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป1-3 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับ1เป็นไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับแข่งไปแล้ว2นัดมี4แต้มตามด้วยอันดับ2ไบเยิร์นมิวนิก1นัดมี3แต้มอันดับที่3โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ1นัดมี3แต้มอันดับที่4เอาบวก1นัดมี3แต้มอันดับที่5ไลซิกครับ1นัดมี3แต้มอันดับที่6ครับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน2นัดมี3แต้ม อันดับที่7ครับไฟบวก1นัดมี3แต้มอันดับที่8ฮอฟเฟนไฮม์ครับ1นัดมี3แต้มอันดับที่9ครับอาร์เมเนียบิเลเฟลด์ครับ1นัดมี1แต้มอันดับที่10เลเวอร์คูเซ่นครับ1นัดมี1แต้มอันดับที่11โวล์ฟบวก1นัดมี1แต้มอันดับที่12โคโลนครับ1นัดยังไม่มีคะแนนนะครับ อันดับที่13สตุตการ์ดครับ1นัดยังไม่มีแต้มนะครับอันดับที่14ไมล์1นัดยังไม่มีแต้มอันดับที่15ยูเนียนเบอร์ลิน1นัดยังไม่มีแต้มอันดับที่16แวร์เดอร์เบรเมนครับ1นัดยังไม่มีแต้ม อันดับที่17กักบัต1นัดยังไม่มีแต้มและอันดับที่18ชาลเก้04ครับ1นัดยังไม่มีแต้มนะครับ มาดูในส่วนของฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนมีแข่ง1คู่เช่นกันนะครับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับเอาชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-0 มาดูในฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับเมื่อคืนมีแข่ง1คู่เช่นกันนะครับลิวครับเอาชนะทางด้านน้องไป2-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอันดับ1ยังเป็นลิวครับ5นัดมี11แต้มตามมาด้วยอันดับ2เซเตียน4นัดมี10แต้มอันดับที่3แลนครับ4นัดมี10แต้มอันดับที่4มงเปริเย่4นัดมี9แต้มอันดับที่5ลองครับ4นัดมี9แต้มอันดับที่6โมนาโก4นัดมี7แต้ม อันดับที่7มาร์เซย์ครับ4นัดมี7แต้มอันดับที่8เปเชครับ4นัดมี6แต้ม อันดับที่9แบดครับ4นัดมี6แต้มอันดับที่10นีส4นัดมี6แต้มอันดับที่11อองเช่4นัดมี6แต้มอันดับที่12โอลิมปิกลียง4นัดมี5แต้ม อันดับที่13บอกโดครับ4นัดมี5แต้มอันดับที่14น้องครับ5นัดมี5แต้มอันดับที่15นิมครับ4นัดมี4แต้มอันดับที่16ลอริยอง4นัดมี3แต้ม อันดับที่17เม็ดครับ4นัดมี3แต้มอันดับที่18สตาร์บุก4นัดมี3แต้มส่วนอันดับที่19นะครับแลงครับ4นัดมี1แต้มและอันดับที่20ดียง4นัดยังไม่มีคะแนนนะครับ มาดูในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลเจลีกกันบ้างนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 26 กันยายนนะครับวันนี้นะครับคู่แรกนะฮะเริ่มกันในเวลาเที่ยงนะครับนาโกย่าแกมปัสครับจะพบกับทางด้านของชิมิสุเอสพัทนะครับ แล้วก็คู่เวลา 4 โมงเย็นครับอุระวะเรดไดมอนด์ครับจะพบกับทางด้านของโยโกฮาม่า FC นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ แข่งเวลา 5 โมงเย็นครับวิสเซลโกเบครับจะพบกับทางด้านคอนเซเรซัปโปโรนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับยังหาชัยชนะอยู่นะครับทางด้านของซัปโปโรนะครับหลังจากที่ เสมอแพ้มานะครับก็นัดนี้หาชนะ อีกนะครับเพื่อทำ คะแนนนะครับไล่จี้หัวตารางนะครับโดย คู่นี้นะครับ MCOT ช่อง 9 SD ครับจะถ่ายทอดสดนะครับเวลา 5 โมงเย็นนะครับ มาดูในส่วนของฟุตบอลโตต้าไทยลีกกันบ้างนะครับวันนี้มีแข่งด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับโดยคู่แรกครับแข่งเวลา 5:45 นะครับ SCG เมืองทองครับจะพบกับทางด้านราชบุรีมิตรผลนะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับโปลิเทโรจะพบกับชลบุรีเวลา 1 ทุ่มครับตราด FC ครับจะพบกับทางด้านการท่าเรือ FC นะครับเวลา 1 ทุ่มแล้วก็คู่สุดท้ายครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะพบกับสุพรรณบุรี FC นะครับเวลา 2 ทุ่มนั่นเอง มาดูในส่วนของลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับวันนี้มีแข่ง 4 คู่เช่นกันนะครับโดยคู่แรกครับแข่งเวลา 6 โมงเย็นครับอาราเบสจะพบกับเคตาเฟ่โดยคู่นี้ครับบีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสด คู่ถัดมาครับเวลา 3 ทุ่มมาเลเซียพบกับอูเอสกาครับบีอิงสปอร์ต 1 ก็ถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับ คู่เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับเอลเช่ครับพบกับเรียลโซซิดัดครับบีอิงสปอร์ต 1 ก็ถ่ายทอดสดอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คู่ดึกครับตี 2ครับเรอัลเบติสจะพบกับด้านเรอัลมาดริดนะครับโดยคู่นี้ครับบีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสดอีกเช่นเคยครับผม มาดูในส่วนของฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษบ้างนะครับวันนี้มีหลายคู่เช่นกัน นะครับโดยคู่แรกครับเริ่มเวลา 6 โมงครึ่งนะครับวัตฟอร์ดจะพบกับลูตันนะครับ แล้วก็คู่ถัดมาครับเวลา 6 โมงครึ่งครับวีคอมจะพบกับสวอนซีหลังจากนั้นครับคู่ที่เหลือเป็นคู่ 3 ทุ่มหมดเลยนะครับโดยคู่แรกครับเบอร์มิงแฮมจะพบกับลอตเทอร์แฮมนะครับคู่ที่ 2 QPR จะพบกับมิดเดิลสโบรคู่ที่ 3 ครับบาร์ลี่จะพบกับโคเวนที่ครับคู่ที่ 4 เบสตันจะพบกับสโต๊กคู่ที่ 5 มิลวอลครับจะพบกับแบนฟอร์ดคู่ที่ 6 ครับดาร์บี้จะพบกับแบล็กเบิร์นและคู่สุดท้ายครับคาร์ดิฟซิตี้จะพบกับเรดดิ้งนั่นเองนะครับโดย คู่ที่กล่าวมานั้นนะครับก็จะมีแข่งตั้งแต่ 6 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มนะครับ มาดูในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นบ้างนะครับวันนี้ก็มีแข่ง 4 คู่เช่นกันนะครับโดยคู่แรกครับเริ่มเวลา 6 โมงครึ่งครับไบรตันจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและคู่ 3 ทุ่มครับคริสตัลพาเลซจะพบกับเอเวอร์ตันคู่ 5 ทุ่มครึ่งครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบกับเชลซีและคู่ดึกครับตี 2เบอร์ลี่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของกัลโช่เซียอิตาลีนะครับวันนี้มีแข่งด้วยกันทั้งหมด4คู่ครับโดยคู่2ทุ่มครับโตริโนจะพบกับอาตาลันตาคู่นี้ Being Sport 2ถ่ายทอดสดครับคู่5ทุ่มครับซามโดเรียจะพบกับเบเวนโตครับ แล้วก็คู่5ทุ่มอีกคู่หนึ่งนะครับกายารี่จะพบกับลาซิโอโดยคู่นี้ครับ Being Sport 2ถ่ายทอดสดครับและคู่ดึกคู่สุดท้ายครับ เวลา 01:45 นะครับอินเตอร์มิลานจะพบกับฟิออเรนติน่าโดย Being Sport 2ถ่ายทอดสดอีกเช่นเคยนะครับ มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่ที่แข่งเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับมีทั้งหมด5คู่ด้วยกันนะครับโดยคู่แรกนะครับ ไมล์05จะพบกับสตุตการ์ดคู่ที่2เอาบวกจะพบกับดอร์ทมุนด์นะครับโดยคู่นี้ PPTV HD 36ถ่ายทอดสดนะครับ คู่ถัดมาครับมิเชลกัมบักจะพบกับยูเนียนเบอร์ลินเลเวอร์คูเซ่นครับพบกับไลซิกและบิลเฟลครับจะพบกับทางด้านของโคโลนนั่นเองนะครับส่วนคู่ดึกนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งชาลเก้04ครับจะพบกับเวเดอร์เบเมนนะครับ โดยคู่นี้นะครับ PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดอีกเช่นเคยนะครับ มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับวันนี้ฟุตบอลเยอะนะฮะลีกเอิงฝรั่งเศสครับมี2คู่ด้วยกันครับคู่แรกนะครับแข่งเวลา 4 ทุ่มนะฮะแซงเอเตียนครับจะพบกับทางด้านของแลนนะครับแล้วก็ คู่ดึกนะครับ โอลิมปิกมาร์เซย์ครับจะพบกับแมตช์นะครับเวลา 2:00 นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 25 กันยายนนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 26 กันยายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลืมบอกข่าวสารอีกอย่างนะครับพอดีเดี๋ยววัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมต้องไปต่างจังหวัดนะครับต้องขอประทานอภัยลูกเพจทุกๆท่านนะครับทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็จะกลับมาอีกทีนึงก็จะทำคลิปให้ในวัน จันทร์นะครับอาจจะเป็น สรุปผลหรือไม่ก็อาจจะเป็นโปรแกรมการแข่งขันนะครับของ ค่ำคืนวันจันทร์หรือไม่ก็เป็นวันอังคารนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้ามีเสียงอะไรแทรกซ้อนเข้ามาในคลิปต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอัดนะครับมีรถผ่านไปผ่านมาเยอะพอสมควรนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ